ท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่รักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่าพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นบำเพ็ญจริงตามหลักสัจธรรม ต่อจากคลิปที่แล้วที่วันที่ 25 เดือน 7 คริสตศตวรรษ 1998 ก้วงผูถันประเทศอินโดนีเซีย ที่เป็นพระโอวาทของพระธรรมจาริณีนะเจ้าค่ะ เพราะอะไรเอี้ยนหุยบำเพ็ญธรรมจึงมีความสุข เพราะดำรงชีวิตแบบทานข้าวหนึ่งชาม ดื่มน้ำหนึ่งกระบวย มีสุขในธรรม หันมามองดูผู้บำเพ็ญในยุคปัจจุบัน สวมใส่ดี อยู่ดี ไปปฏิบัติงานธรรมมีรถนั่ง แล้วทำไมยังไม่มีความสุขล่ะ เพราะเธอไม่อาจรับรู้ถึงความสูงส่งของธรรมะ ไม่เข้าใจถึงความสูงส่งในการปฏิบัติงานธรรมะ ไม่อาจสัมผัสได้ถึงการบริการรับใช้เวไนยะ เมื่อเขารู้ตื่นขึ้น สิ่งที่เธอจะได้รับคือความปิติสุข ปฏิบัติงานธรรมก้าวแรก ก่อนอื่นต้องศึกษาพุทธระเบียบ พุทธระเบียบคือ บันไดสวรรค์ ไม่รักษากฎพุทธระเบียบ ปฏิบัติงานไปไม่เคร่งครัด ไม่เกรงขาม ไม่อาจนำพามวลเวไนยะ เหมือนเช่นเวลาที่เวไนยะมาสถานธรรม จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะคำพูดมากมายของเธอ แต่เพราะการต้อนรับอย่างจริงใจ มีมารยาทในการถามไถ่ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมที่มองไม่เห็นได้ ถ่ายทอดสู่ตัวเขา เกิดความประทับใจ ดังนั้นเขาจึงยินยอมมา เขาไม่เพียงแค่ชอบสถานที่นี้ เขายิ่งหวังต้องการจะอยู่ที่นี้ หากเขาไม่ชอบมาต้องมีสาเหตุ เมื่อนั้นเธอต้องสำรวจตนเพราะอะไร เขาจึงไม่ชอบมาที่นี่ เกิดจากปัญหาของเธอไหม แล้วค่อยให้ความห่วงใย แน่นอนเขาต้องประทับใจต่อน้ำใสใจจริงของเธอ มาที่สถานธรรมไม่ใช่ครื้นเครงเฮฮา จะต้องรู้สึกน่าเกรงขาม เป็นบรรยากาศของความสงบสุข สภาพแวดล้อมมีความเป็นสิริมงคล ทุกๆคนมีมารยาทที่ดีงาม เกรงอกเกรงใจ มีเยื่อใยสัมพันธ์เหมือนพี่น้อง เกิดความรักความห่วงใย อาศัยเหตุปัจจัยแต่ละครั้ง หลอมรวมพวกเธอเข้าด้วยกัน ฉะนั้นเธอจึงรักที่นี่ อยากจะปกป้องที่นี่ อยากจะอาศัยสถานที่นี้ให้ผู้คนมากมายเป็นเหมือนกับเรา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณที่เบื้องบนปกแผ่ ฉะนั้นแล้ว จริยาพวกเธอต้องศึกษาให้ละเอียดประณีต ห้ามลวกหยาบสะเพร่า เป็นถึงผู้คุมจะลวกหยาบได้อย่างไร จริยระเบียบก็ยังไม่รู้ จะนำพาเวไนยะได้อย่างไร ทำแค่ปฏิบัติงานธรรม ชวนคน ยังไม่พอ จะต้องติดตามเขา นำพาเขา ฉะนั้นผู้อยู่เบื้องสูงยิ่งสำคัญ ยิ่งต้องตั้งใจ เอาใจใส่ ฟ้าประทานบุคลากรให้เธอ เธอได้ใช้เขาหรือยัง และใช้อย่างถูกต้องตามครรลองหรือไม่ ต้องเข้าใจเขา ใช้เขา ยกย่องเขา จึงไม่ทำผิดต่อเบื้องบนที่มอบเขาให้เธอ ฟ้าให้บุคลากรมา มิใช่ว่าจะดีหมดทุกด้าน ยังมีการขาดตกบกพร่อง ไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดเลือกให้แล้วจะดีหมด เพียงแต่ว่าเขามีด้านหนึ่งที่ไม่เลว และมีปณิธานอีกอย่างที่ต้องมาชำระ เมื่อมอบหน้าที่ให้เขารับผิดชอบ ยังต้องประคับประคอง ดูแลห่วงใย ดูว่าเขาต้องการอะไร ยังบกพร่องอยู่ตรงไหน ชี้นำเขา ไม่ใช่ให้เขาไปแบกรับตามลำพัง หากเป็นแบบนี้เขาจะรับไม่ไหว ไม่ใช่ฟ้าเบื้องบนไม่สมบูรณ์ แต่ตนเองไม่สมบูรณ์ ความเชื่อมั่นของเธอไม่เพียงพอ ความรักไม่เพียงพอ พอเขาทำได้ไม่ดี เธอก็เกิดโทสะ อย่างนี้ได้หรือ ทุกคนเหมือนกันต้องคำนึงถึงเขา สงบใจพิจารณาดู ทำไมเขาจึงเป็นแบบนี้ จะใช้วิธีไหนชี้นำเขา ให้เขาเป็นเหมือนเรา อยู่ในระดับมาตรฐานเดียวกัน ให้เขาเหมือนเรา รู้ซึ่งปณิธาน อนุชนกับอาวุโสบำเพ็ญด้วยกัน เพื่อทำงานนี้ให้สำเร็จ ทุกคนต่างก็ชอบคนที่เขาอ่อนโอนผ่อนตามเราไปทุกเรื่อง พอไม่ทำตามใจก็เกิดโทสะไม่ต้องการเขา อย่างนี้เท่ากับว่าเธอกำลังเลี้ยงคนถ่อย คนที่โอนอ่อนผ่อนตามเราไม่แน่ว่าจะช่วยให้เธอเติบโตได้ กษัตริย์ฉินซีพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือใคร ตั้งแต่โบราณกาลมากษัตริย์มักจะพ่ายแพ้ พ่ายแพ้อยู่ที่ไม่ชอบให้ใครมาทัดทาน ฉะนั้นจึงสูญเสียแผ่นดิน ปัญญาของเวไนยะไม่เหมือนกัน มุมมองก็ต่างกัน แต่ว่าให้เธอลองไปรับฟังเขาพูด หากเป็นคุณประโยชน์ต่อเวไนยะก็รับไว้ หากไม่เหมาะสมก็วางลง เธอเป็นเจี่ยงซือ เป็นถันจู เป็นเจี้ยงอเวียน โหสิกรรมค่ะ เธอเป็นเจี่ยงซือ เป็นถันจู เป็นเจี้ยงอเวียน หรือพุทธบริกร หรือผู้อยู่เบื้องสูง เธอแน่ใจหรือว่าการตัดสินใจทุกๆเรื่องของเธอนั้นถูกต้อง บางครั้งบางเวลาอาจถูกแรงกรรมมาบดบัง ก็ทำให้ไม่ชัดเจนได้ หากเธอชอบคนที่อ่อนโอนผ่อนตามก็จะล้มจม โหสิกรรมค่ะ ก็จะล่มจม ครอบครัวหนึ่งก็เหมือนกัน สามีภรรยา บำเพ็ญผู้ชายคือแผ่นฟ้า ผู้หญิงคือแผ่นดิน ชายจะแข็งแกร่ง หญิงจะต้องอ่อนโยน ฉะนั้นผู้หญิงต้องให้ความช่วยเหลือสามี นั่นก็คือทุกเรื่องราวต้องเอาใจใส่ ถึงจะอยู่ในระดับที่งามพร้อม ผู้ชายประมาทง่าย อารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่น หญิงจะไม่เป็นแบบนั้น ฉะนั้น นี่แหละคือฟ้าลิขิต มีชายหญิง มีอินหยาง อินหยาง จึงรวมเป็นกายเดียว แข็งแกร่ง อ่อนโยน อนุเคราะห์ ปะเติมเสริมแต่งซึ่งกันและกัน ฉะนั้น หากครอบครัวไม่ปรองดอง แต่ละคนต้องสำรวจใคร่ครวญตน แล้วปรับปรุงแก้ไข หากปฏิบัติได้ตรงบุตรธิดาจึงจะเป็นปราชญ์ ตัวเองยังไม่ดี ทุกวันมีแต่ทะเลาะเบาะแว้ง พูดว่าตัวเองบำเพ็ญธรรม แล้วแบบอย่างที่ดีของครอบครัวอยู่ที่ไหน ฉะนั้น ศาสนาปราชญ์จึงสนองเกณฑ์วาระ ครอบครัวบำเพ็ญธรรมต้องเริ่มต้นที่ตนเอง แล้วจึงส่งผลสู่ครอบครัวของเรา อาณาจักรธรรมต้องอนุรักษ์สามบริสุทธิ์ สี่เที่ยงตรง นี่คือศีลข้อห้าม ไม่ว่าอยู่ในครอบครัวจะรักใคร่กลมเกลียวกันขนาดไหน ก็เก็บไว้ที่บ้าน ในวงการธรรมต้องสร้างแบบอย่างที่ดี นำพาเวไนยะ ชายหญิงต้องรักษากฎระเบียบ มีบุคลิกลักษณะที่ดีของผู้บำเพ็ญ จึงทำให้รุ่นหลังที่เข้ามาเคารพเรา กษัตริย์ต้องฟังคำทัดทานของขุนนาง แม้ไร้คุณธรรมก็ยังไม่ถึงกับเสียแผ่นดิน หากกษัตริย์ทรงคุณธรรม แต่คนอยู่รอบข้างมีแต่คนถ่อย อย่างนี้บ้านเมืองก็ล่มสลาย กษัตริย์ไม่เที่ยงตรง แต่ยังมีปราชญ์ขุนนางให้ความช่วยเหลือ ก็ยังไม่ถึงกับเสียแผ่นดิน บางครั้งคนที่เรานำพามีความคิดไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ดีทั้งหมด อาจเป็นไปได้ว่าปัญญาของเราไม่ใช่จะไม่ล้ำลึก ฟ้าส่งเขามาช่วยเธอ กัลยาณชนยิ่งอยู่สูง ยิ่งต้องให้ความเคารพปราชญ์บัณฑิต เธอจึงจะได้มาซึ่งปราชญ์บัณฑิต เช่น ท่านหลิวเป๋ย เล่าปี่ ไปเชิญท่านขงเบ้งถึง3ครั้งให้มาช่วยปกครองบ้านเมือง ฉะนั้น อริยเมธียากที่จะได้มา เป็นเพราะฟ้าประทานให้ เธอต้องรักถนอม รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เมื่อสูญเสียไปแล้วจึงจะมาเสียใจภายหลัง หากเธอมีคุณธรรม คนอื่นย่อมให้ความเคารพและภักดี หวังให้เธอทั้งหลายต่างสามารถเลียนแบบ กษัตริย์อวุ่นหวัง กษัตริย์เหยาชุน ที่มีจิตใจอันเที่ยงตรง เที่ยงธรรม กฎพุทธระเบียบต้องรักษา นี่คือรากเหง้าของการบำเพ็ญธรรม สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ สนองคุณเบื้องสูง ส่งเสริมเบื้องล่าง เทิดทูนธรรมะ เคารพครูบาอาจารย์ นอบน้อมต่อผู้สูงอายุ อย่าลืมซึ่งพระคุณของคนอื่นที่เขามอบให้ ทุกเวลาต้องทดแทนสำนึกคุณ ผู้บำเพ็ญจะต้องมีบุคลิกลักษณะของผู้บำเพ็ญ ต้องถ่อมตนแสดงออกด้วยการกระทำ มองดูคล้ายทำให้คนอื่นเห็น แท้ที่จริงกำลังใช้ความศรัทธาและคุณธรรมปฏิบัติ เพื่อให้แรงกรรมของเราถอย ดับซึ่งอุปสรรคมาร มีคนเขาต่อต้านเราก็อย่าเกิดจิตที่ขุ่นแค้น เธอยิ่งต้องขอบคุณ อย่างนี้เหตุปัจจัยจึงจะสลายไปได้ เธอยิ่งต้องคิดเพื่อเขาทุกแง่ทุกมุม อย่างนี้ก็ได้ทะลวงผ่านโลกีวิสัยแล้ว ผู้บุกเบิกงานธรรมไม่ต้องกลัว การจลาจลจะเกิดขึ้นต่อเนื่อง ต้องระวัง ซื่อหมู่จะให้เจิ้นเตี้ยนอเหวียนช่วย และเจิ้นเตี้ยนเจี้ยนจวินช่วยเหลือพวกเธอ เวลามีเรื่องราวเกิดขึ้นให้เอ่ยชื่อท่านทั้งสอง